แล้วสำหรับในคอร์สนี้นะครับอ่าเราจะมีวิธีการเรียนอย่างไรบ้าง และน้องๆควรที่จะเรียนคอร์สนี้อย่างไร เพื่อที่จะได้รับประโยชน์จากคอร์สนี้อย่างมากที่สุดอ่ะเราก็จะมาดูกันที่สารบัญกันสักหน่อยนะครับ ก็สำหรับสารบัญนี้ก็จะเห็นว่าเราก็จะมีแบ่งออกเป็นสามหัวข้อหลักๆ ก็คือ Combinatorics เรขาคณิต แล้วก็สมการเชิงฟังก์ชัน แล้วก็มีข้อสอบ Mock Exam วันที่หนึ่ง กับตรงนี้แน่นอนว่าพิมพ์ผิดก็ต้องเป็นข้อสอบวันที่สองนะครับ ซึ่งในแต่ละวิชานะครับ เราก็จะมีข้อสอบอยู่ทั้งหมด หกสิบ ข้อ และเราจะมาพูดถึงข้อสอบทั้ง หกสิบ ข้อนี้นะครับ กันในครั้งที่หนึ่งถึงข้อที่ถึงครั้งที่สี่ ก็ถ้าหากว่ามีข้อไหนที่พี่ไม่ได้พูดในสี่ครั้งแรก ก็จะสามารถศึกษาแนวคิดเพิ่มเติมจากไฟล์เฉลยได้นะครับ และถัดมาวิชาเรขาคณิตก็มีอยู่ทั้งหมด หกสิบ ข้อเช่นเดียวกัน ซึ่งเราก็จะมาพูดถึงวิชาเรขาคณิตกันในครั้งที่ห้าถึงครั้งที่แปด และถัดมาก็คือวิชาสมการเชิงฟังก์ชันก็จะได้ว่ามีทั้งหมด หกสิบ ข้อเช่นเดียวกัน ซึ่งเราก็จะมาเรียนกันในครั้งที่เก้าถึงครั้งที่สิบสอง ก็คือเราก็จะมาพูดถึงสามวิชานี้นะครับ วิชาละสี่ครั้ง และครั้งสุดท้ายก็คือครั้งที่สิบสาม เราก็จะมาพูดถึงข้อสอบ Mock Exam กันนั่นเองนะครับ ก็คือเราก็จะมาแบ่ง structure ของการเรียนทั้ง สิบสาม ครั้งออกเป็นสี่ส่วนดังนี้ก็คือ Combinatorics เรขาคณิต สมการเชิงฟังก์ชัน อย่างละสี่ครั้ง แล้วก็ข้อสอบ Mock Exam ปิดท้ายนั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับข้อสอบ Mock Exam นี้นะครับ พี่แนะนำว่าก่อนที่น้องๆจะเรียนครั้งที่สิบสาม ให้น้องๆลองทำข้อสอบ Mock Exam ทั้งสองวันนี้นะครับ ในรูปแบบจับเวลา สอวนค่ายสองจริงๆ ซึ่งในที่นี้นะครับ พี่ได้ดีไซน์ข้อสอบ Mock Exam ออกมาให้มันมีรูปแบบเหมือนกับสองศูนย์จากสามศูนย์ในกรุงเทพ ก็คือศูนย์สวนกุหลาบกับศูนย์โยธินบูรณะ ก็คือแบ่งออกเป็นสองชุด ชุดละหกข้อ ซึ่งสำหรับความยากง่ายของข้อสอบชุดนี้นะครับ พี่พยายามที่จะดีไซน์ให้มันมีความยากใกล้เคียงกับข้อสอบของศูนย์โยธินบูรณะ เพราะฉะนั้นพี่แนะนำว่าสำหรับการทำข้อสอบตรงนี้ครับ ให้น้องๆจับเวลาในรูปแบบเดียวกันกับการสอบของศูนย์โยธินบูรณะ ก็คือลองจับเวลาทำข้อสอบหกข้อสี่ชั่วโมงครึ่งในแต่ละวัน ก็อาจจะตื่นมาทำวันหนึ่งสี่ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็ค่อยตื่นมาทำวันถัดไปสี่ชั่วโมงครึ่ง สี่ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นการใช้เวลาที่ติดกันที่ค่อนข้างเยอะทีเดียว ดังนั้นน้องๆก็อาจจะต้องจัดสรรเวลาสักหน่อยเพื่อที่จะได้สามารถทำข้อสอบสี่ชั่วโมงครึ่งได้นะครับ ก็แนะนำว่าลองหาวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ไม่มีภารกิจอะไรแล้วก็ลองนั่งทำดูนะครับ การที่น้องๆได้ลองฝึกทำข้อสอบในรูปแบบเสมือนจริงนะครับ มันจะทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น ว่าแบบเราอยู่ในห้องสอบแล้วเราจะสามารถทำข้อสอบได้อย่างไม่ตื่นเต้น และนอกจากนี้จะยังทำให้ เรามีความคุ้นชินกับการบริหารเวลามากขึ้นด้วย เพราะว่าการทำโจทย์ในห้องสอบนะครับ มันมีความแตกต่างจากการทำโจทย์แต่ละข้ออยู่ก็คือว่าน้องๆไม่ได้แข่งกับแค่ว่าเราจะทำโจทย์ข้อนี้ออกหรือเปล่า แต่ว่าเรายังต้องแข่งกับเวลาอีกด้วย แล้วก็ยังมีโจทย์ข้ออื่นๆอีกด้วย มันก็แปลว่าการตัดสินใจของน้องๆว่าน้องๆจะทำอะไร มันขึ้นกับเวลาที่เหลืออยู่ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าน้องๆเหลือเวลา สาม ชั่วโมงนะครับ น้องๆก็สามารถที่จะเลือกทำโจทย์ข้อใหม่ได้อย่างไม่ยากเย็นนัก แต่ถ้าเกิดสมมติว่าน้องๆเหลือเวลา สามสิบ นาทีนะครับ บางทีถ้าเกิดว่าน้องๆจะมาเลือกทำโจทย์น้องๆก็อาจจะต้องคิดมากขึ้นว่าแบบเออตอนนี้เหลือ สามสิบ นาที เราทำโจทย์ข้อนี้ไปแล้วครึ่งชั่วโมง เราแบบพอมีไอเดียอะไรบ้าง แล้วเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเราทำต่อนะครับ เราจะมีโอกาสทำต่อจนจบได้ไหม ถ้าเกิดว่าเราจะไม่ทำข้อนี้ต่อ เราจะเอาเวลาไปทำอะไรต่อดี ก็คือมันก็มีการตัดสินใจหลากหลายอย่างที่น้องๆสามารถทำได้ ซึ่งแน่นอนว่าการตัดสินใจตรงนี้นะครับ อาจจะส่งผลได้ เพราะว่าการสอบสอวนค่ายสอง เราไม่ได้ตัดสินกันที่ว่าใครเป็นคนที่เก่งที่สุด แต่ตัดสินกันว่าใครเป็นคนที่ทำคะแนนจากการสอบได้มากที่สุดนะครับ ดังนั้นบางทีน้องๆอาจจะคิดว่าแบบเออถ้าเกิดผมทำข้อนี้ไม่จบนะครับ แล้วผมควรที่จะนั่งทำดึงดันไปจนกว่าจะจบ หรือว่าเราอาจจะเอาเวลาไปนั่งเขียนว่าแบบในข้ออื่นของเรา เรามีโปรเกรสอะไรบ้าง แต่ว่าสิ่งที่เราคิดได้นะครับ มันมีความใกล้เคียงกับวิธีทำจริง เราก็อาจจะได้คะแนนมาส่วนหนึ่งก็ได้ ก็คือการตัดสินใจในห้องสอบนะครับ มันทำได้หลากหลาย และถ้าเกิดเราได้มีการฝึกฝนทำข้อสอบเสมือนจริง พี่เชื่อว่าจะทำให้เราสามารถตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ อ่า โอเคครับ อ่ะ ก็เป็นรูปแบบของการสอนในคอร์สนี้ทั้ง สิบสาม ครั้ง แล้วทีนี้ในคอร์สนี้นะครับ พี่จะมีสไตล์ในการสอนอย่างไร และน้องๆควรที่จะเรียนอย่างไรเพื่อให้มีประโยชน์ หรือเพื่อให้คอร์สนี้เกิดประโยชน์กับตัวน้องๆมากที่สุด ก็สำหรับในคอร์สนี้นะครับ พี่ก็จะแบ่งออกเป็นสามส่วนก็คือว่าในตอนแรกนะครับ พอเรามาเจอโจทย์แต่ละข้อ พี่จะให้น้องๆลองนั่งทำโจทย์ดูก่อน ซึ่งแน่นอนว่าในคอร์สนี้ครับ พี่ก็อาจจะไม่ได้หยุดวิดีโอบ่อยเท่าไหร่นัก บางทีพี่ก็อาจจะบอกว่าอ่ะให้น้องๆลองทำโจทย์กันดูก่อนนะครับ แล้วก็จะหยุดประมาณ สามถึงห้า วินาทีแบบนี้ แล้วก็จะมาพูดต่อก็คือว่าอ่ะก็คือพี่ก็จะเริ่มต้นจากให้บอกให้น้องๆทำโจทย์ก่อน ทีนี้พอให้น้องๆหยุดวิดีโอทำโจทย์แล้วนะครับ โจทย์เหล่านี้นะครับ มันเป็นข้อสอบจริงๆทั้งหมด และเราก็รู้ได้ว่าในศูนย์ศรีอยุธยากับศูนย์สวนกุหลาบนะครับ เราก็มีเวลาในการทำโจทย์ต่อข้อประมาณข้อละ สามสิบ นาที ดังนั้นแปลว่าอะไรก็แปลว่าถ้าเกิดน้องๆลองทำโจทย์ข้อหนึ่งนะครับ ยังไม่ถึง สามสิบ นาที พี่คิดว่าน้องๆควรที่จะพยายามนั่งทำต่อ เพราะในห้องสอบสอวนนะครับ น้องๆก็คงไม่ได้คาดหวังว่าเราจะทำข้อสอบข้อนี้ออกในเวลา ห้า นาที หรือว่าในเวลา สิบ นาที ทางทางที่ การสอบนะครับเขาดีไซน์ออกมาให้เราใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีในการทำโจทย์ต่อข้อ ดังนั้นพี่แนะนำว่าให้น้องๆหยุดทำโจทย์นะครับ ในการหยุดทำโจทย์นี้ให้ลองทำอย่างน้อยข้อละ สามสิบ นาทีนะฮะ ทีนี้พอน้องๆหยุดทำโจทย์แล้วอ่ะสมมติว่าถ้าเกิดน้องๆทำโจทย์จนออกได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลย เราจะได้มาดูวิธีทำของโจทย์ข้อนี้กันต่อ แต่ถ้าหากว่าน้องๆลองทำไปแล้วนะครับ ยังทำไม่ออก พี่ก็จะยังไม่ได้เฉลยโจทย์เลย แต่ว่าพี่จะให้แนวทางเบื้องต้นในการทำโจทย์ข้อนั้น หรือก็คือจะเรียกว่าพี่ก็จะมาให้หินในการทำโจทย์ข้อนั้นนะครับ ซึ่งหลังจากที่พี่หินในการทำโจทย์นี้นะครับอ่าพี่ก็จะบอกว่าอ่าเราก็จะมาดูกันว่าในโจทย์ข้อที่สองนี้นะครับ เราสามารถเริ่มต้นทำโจทย์อย่างไรบ้าง แล้วก็มาพูดถึงหิน แล้วพี่ก็จะพูดว่าอ่าหินงานข้อนี้เราอาจจะลองพิจารณาสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ เอส ที ยู อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็คือพี่ก็จะมาให้หินในการเริ่มต้นทำโจทย์ และหลังจากที่พี่ให้หินในการเริ่มต้นทำโจทย์แล้วนะครับ น้องๆควรที่จะลองทำโจทย์ต่อดูก่อน ก่อนที่จะไปดูเฉลย เพราะว่าการที่เราได้หินในการทำโจทย์นะครับ ก็แปลว่าเราก็พอมีไอเดียในการเริ่มต้นทำโจทย์แล้ว น้องๆควรที่จะลองทำโจทย์ต่อหลังจากนั้น เพื่อที่จะได้สามารถทำต่อจนจบข้อด้วยตัวเองได้ ซึ่งสำหรับพี่พี่คิดว่าการที่น้องๆนะครับได้ลองทำโจทย์จนจบข้อด้วยตัวเอง มันจะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับเราว่าในการสอบจริงๆนะครับ เราก็ได้สามารถทำโจทย์จนจบข้อได้ ดังนั้นพี่แนะนำว่าให้น้องๆลองทำต่อนะครับ อย่างน้อย สามสิบ นาทีเหมือนกัน เพราะว่าพอเราได้หินปุ๊บมันก็เหมือนกับเรามีไอเดียใหม่ ก็เหมือนกับเรามาเริ่มทำโจทย์ข้อนั้น อีกครั้งหนึ่ง อ่าทีนี้ถ้าเกิดว่าเราได้หินปุ๊บทำต่อจนออกแล้ว ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เราก็มาดูเฉลยของพี่กันต่อ อ่าน้องๆอาจจะสงสัยว่าอ่าพี่ครับผมทำโจทย์ออกแล้วทำไมผมถึงต้องมาดูเฉลยอีกด้วย ผมข้ามไปข้อถัดไปเลยได้หรือเปล่า ในที่นี้พี่คิดว่าการที่น้องๆข้ามไปเลยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่ดี เพราะว่าการที่น้องๆคิดว่าตัวเองทำโจทย์ได้นะครับ บางทีวิธีทำของน้องๆมันอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้ หรือก็คือจะเรียกว่าวิธีทำของน้องๆติดบั๊กก็ได้ น้องๆไม่ได้ดูเฉลย มันก็จะทำให้น้องๆมีความเข้าใจหรือว่ามีวิธีทำของโจทย์ข้อนี้ที่ไม่ถูกต้องไป ซึ่งมันก็อาจจะทำให้ส่งผลเสียกับตัวน้องๆเองได้อ่าแล้วถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าหากว่าเรามาดูเฉลยแล้ว เช็คได้ว่าวิธีทำของเราถูกต้อง และวิธีที่พี่เฉลยนะครับ เป็นวิธีเดียวกัน ก็แปลว่าวิธีทำของน้องๆถูกต้อง เพราะว่าวิธีที่พี่เฉลยตรงนี้ถูกต้องแน่นอน แต่ว่าถ้าหากสมมติวิธีทำของน้องกับวิธีทำของพี่นะครับ มันแตกต่างกันออกไป น้องๆก็จะได้เรียนรู้ไอเดียในการทำโจทย์ข้อนี้เพิ่มเติมด้วย ซึ่งการที่เราได้เรียนรู้เทคนิคในการทำโจทย์เพิ่มเติมนะครับ มันก็จะทำให้เรามีเครื่องมือมีไอเดีย หรือก็คือเราก็จะมี toolbox ของเราที่ใหญ่ขึ้นและทำให้เราสามารถทำโจทย์ที่มีแนวแตกต่างกันหลากหลายมากขึ้นได้ด้วย เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้น้องๆมา ดูวิธีทำแนวคิดของทุกข้อนะครับ ก็คือข้อไหนที่พี่เฉลยในคอร์สเนี่ยครับ มันจะไม่ได้อยู่ในไฟล์เฉลย เพราะฉะนั้นน้องๆรออ่านวิธีทำจากไฟล์เฉลยในข้อที่พี่สอนไม่ได้ และเวลาที่พี่เฉลยแนวคิดนะครับ พี่จะไม่ได้เฉลยเพียงแค่ว่าข้อนี้เรามีวิธีทำยังไง เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดน้องๆเห็นแค่ว่าข้อนี้มีวิธีทำหรือแนวคิดยังไงนะครับ คำถามหนึ่งที่น้องๆอาจจะมีได้ก็คือว่า อืมอืมโอเค ผมรู้แล้วว่าข้อนี้ผมต้องทำแบบนี้ แต่ว่า แล้วผมจะคิดแบบนี้ด้วยตัวเองได้ยังไง ก็คือในที่นี้นะครับ เวลาที่พี่เฉลย พี่จะอธิบายด้วยว่าในการที่ทำโจทย์ข้อนี้นะครับ เรามีลำดับขั้นตอนและกระบวนการคิดอย่างไรในการทำโจทย์ข้อนี้ ซึ่งการที่เรามีความเข้าใจในกระบวนการคิดนะครับ มันจะช่วยให้เราสามารถที่จะเข้าใจวิธีทำของโจทย์ข้อนั้นได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้น และทำให้เราเข้าใจว่าไอเดียหลักในการทำโจทย์ข้อนั้นนะครับ คืออะไรก็คือหลังจากที่พี่เฉลยโจทย์ทุกข้อพี่ก็จะมาสรุปก่อนที่จะไปข้อถัดไปว่าในข้อนี้มีไอเดียหลักคืออะไร ซึ่งไอเดียหลักตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น้องๆควรที่จะเก็บเอาไว้เป็นไอเดียของเรา เพื่อที่เราจะได้สามารถเอาไอเดียเหล่านี้นะครับ ไปประยุกต์ใช้ในการทำโจทย์ที่มีความใกล้เคียงได้ ทีนี้พอน้องๆดูแนวคิดปุ๊บอ่ะก็คือน้องๆลอกวิธีทำ จาก หน้าจอตรงนี้แล้วจบเลยหรือเปล่า และแบบไปข้อถัดไป พี่คิดว่าการทำแบบนั้นมันจะทำให้ความเข้าใจหรือว่าความจำของน้องๆเกี่ยวกับโจทย์ข้อนั้นนะครับ มันเป็นความจำในรูปแบบระยะสั้น ดังนั้นหลังจากที่น้องๆดูแนวคิดแล้วนะครับ ให้น้องๆ อ่านวิธีทำที่พี่เขียนตรงนี้ อ่านจนเข้าใจนะครับ อ่าคำว่าอ่านวิธีทำตรงเข้าใจนี้ การที่น้องๆอ่านแล้วเข้าใจนะครับ วิธีการที่จะตรวจสอบก็คือว่าให้น้องๆนะครับ เอาหนังสือเล่มนี้นะครับ ไปวางไว้ที่อื่นก่อนเลย อ่าวางไว้ที่อื่นก่อน แล้วกลับมาที่โจทย์ข้อนี้ ก็คือน้องๆอาจจะแบบลอกโจทย์เอาไว้ก่อนก็ได้ แล้วเอาหนังสือเล่มนี้ครับไปวางไว้ที่อื่น แล้วให้น้องๆลองพยายามเขียนวิธีทำด้วยตัวเอง ถ้าหากว่าน้องๆสามารถเขียนวิธีทำด้วยตัวเองได้ แปลว่าน้องๆเข้าใจแนวคิดของโจทย์ข้อนั้นจริงๆ ก็คืออ่านวิธีทำจนเข้าใจ เขียนวิธีทำโดยไม่ดูเฉลยได้ เพราะว่าถ้าเกิดน้องๆสามารถเขียนวิธีทำโดยที่ไม่ดูเฉลยได้นะครับ มันแปลว่าน้องๆมีความเข้าใจมากพอที่จะกลั่นกรองหรือว่าที่จะ นำเสนอแนวคิดนั้นนะครับ ออกมาเป็นภาษาของตัวเอง ซึ่งการที่น้องๆสามารถนำเสนอแนวคิดออกมาในรูปแบบของตัวเองได้ แปลว่าน้องๆมีความเข้าใจในวิธีทำเหล่านั้นอย่างลึกซึ้ง ซึ่งความเข้าใจในระยะยาวตรงนี้ ถ้าเกิดเราค่อยๆสั่งสมไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะทำให้น้องๆมีความพร้อมที่สุดเมื่อการสอบจริงมาถึงนะครับ ข้อถัดไปก็คือข้อที่สาม ในข้อที่สามนี้โจทย์ก็บอกว่าเราเอ่อมากำหนดให้ m และ n นะครับเป็นจำนวนเต็มบวก ซึ่ง m มีค่าน้อยกว่า n และทีนี้เราให้ เอ หนึ่ง ไปเรื่อยๆจนถึง เอ เอ็น นะครับเป็นลำดับของจำนวนเต็มบวกทั้งหมด n พจน์ ซึ่งแต่ละพจน์ดังกล่าวนะครับเป็นค่าของจำนวนเต็มบวกที่แตกต่างกันเพียง m ค่าเท่านั้น ก็คือแปลว่าใน เอ หนึ่ง จนถึง เอ เอ็ม นี้นะครับแต่ละตำแหน่งมันจะถูกเลือกมาจากค่าใดค่าหนึ่งจาก m ค่านะครับอ่ะก็ ประมาณว่า เอ ไอ แต่ละตัวนะครับมันก็จะเป็นสับเซตของ อ่ะมันก็จะเป็นสมาชิกของ เอ็กซ์ หนึ่ง ไปเรื่อยๆจนถึง เอ็กซ์ เอ็ม ประมาณนี้นะครับ ก็คือ เอ ไอ แต่ละตำแหน่งเป็นหนึ่งตัวจาก m ตัว แล้วทีนี้โจทย์บอกว่าถ้าหากสองกำลัง m นะครับมีค่าไม่เกิน n ก็คือแปลว่าลำดับของเราเนี่ยครับมันมีความยาวอย่างน้อยสองยกกำลัง m พจน์ แล้วเราจะได้ว่ามันจะมีพจน์ต่อเนื่องกันของ เอ หนึ่ง ไปเรื่อยจนถึง เอ เอ็น นี้นะครับก็คือเรามาเลือกผลคูณตั้งแต่ เริ่มที่จำนวนหนึ่งก็คือเริ่มต้นที่ เอ ไอ แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ เอ เจ เราจะได้ว่ามันจะมีพจน์ต่อเนื่องกันของ เอ หนึ่ง คูณไปเรื่อยๆจนถึง เอ เอ็น นะครับซึ่งผลคูณของพจน์ต่อเนื่องเหล่านี้นะครับมันจะออกมาเป็น จำนวนกำลังสองสมบูรณ์นะครับอ่าซึ่งในที่นี้ มีการพิมพ์ตกไปนิดนึงก็คือว่าไม่ใช่บอกว่าจงแสดงว่าจะมีหนึ่งน้อยกว่าเท่ากับ i น้อยกว่า j ต้องเป็นหนึ่งน้อยกว่าเท่ากับ i น้อยกว่าหรือเท่ากับ j นะครับซึ่งมีสมบัติว่าผลคูณ เอ ไอ คูณไปเรื่อยๆจนถึง เอ เจ นะครับมันจะมีค่าเป็นกำลังสองสมบูรณ์สำหรับบางจำนวนนับ k นะครับอ่ะก็คือแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดสมมุติ i กับ j เท่ากันก็คือแปลว่า เอ ไอ เฉยๆเป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้เลยแต่ถ้าหากว่า เอ ไอ คูณไปเรื่อยๆจนถึง เอ เจ นะครับมันเป็นกำลังสองสมบูรณ์ก็ เอ๊ะพูดผิดไม่ใช่ข้อนี้ที่ต้องแก้ก็คือเราก็จะว่ามันก็จะมีหนึ่งน้อยกว่าเท่ากับ i น้อยกว่า j น้อยกว่าหรือเท่ากับ n ซึ่งทำให้ผลคูณของ เอ ไอ ไปเรื่อยๆจนถึง เอ เจ นะครับออกมาเป็นกำลังสองสมบูรณ์สำหรับบางจำนวนนับ k นะครับอ่ะก็สำหรับในข้อนี้น้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้ลองทำก็หยุดวิดีโอและลองทำกันดูก่อนนะครับ อ่าทีนี้เราก็จะกลับมาดูกันว่าแล้วในข้อที่สามนี้ครับเราจะมีวิธีการเริ่มต้นทำโจทย์อย่างไรได้บ้างก็ในที่นี้เราก็รู้สึกว่าการที่ เอ หนึ่ง ไปเรื่อยๆจนถึง เอ เอ็น นะครับอ่าเป็นจำนวนซึ่งแต่ละพจน์นะครับมันแตกต่างกันได้ไม่เกิน m ค่าปัญหาก็คือเราไม่รู้ว่า m ค่านี้นะครับมันมีค่าเป็นอะไรบ้างมันก็เลยทำให้เราพูดได้ยากว่าแล้ว เอ ไอ คูณไปเรื่อยๆจนถึง เอ เจ นะครับมันจะเป็นกำลังสองสมบูรณ์สมบูรณ์ได้เมื่อไหร่ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันบอกได้ก็คือว่าถ้าหาก เอ ไอ ไปเรื่อยจนถึง เอ เจ นะครับมันมี แต่ละจำนวนนะครับอยู่เป็นจำนวนคู่ค่าอ่ะก็อาจจะบอกว่าให้ เอ ไอ นะครับเป็นสมาชิกของ เอ็กซ์ หนึ่ง ไปเรื่อยๆจนถึง เอ็กซ์ เอ็น นะครับถ้าหากเราบอกได้ว่า ใน เอ ไอ เอ ไอ บวกหนึ่งไปเรื่อยๆจนถึง เอ เจ นะครับเราได้ว่ามันมี เอ็กซ์ หนึ่ง เป็นจำนวนคู่ตัวมี เอ็กซ์ สอง เป็นจำนวนคู่ตัวแล้วก็ไปเรื่อยๆจนถึงมี เอ็กซ์ เอ็ม เป็นจำนวนคู่ตัวนะฮะ แล้วเราก็จะได้ว่าถ้าเกิดเราเอา เอ ไอ นะครับมาคูณกับกับ เอ เจ ก็เนื่องจากว่าเรามี เอ็กซ์ หนึ่ง อยู่คู่ตัวเอามาคูณกันทั้งหมดก็เป็นกำลังสองสมบูรณ์มี เอ็กซ์ สอง คู่ตัวคูณกันก็เป็นกำลังสองสมบูรณ์ไปเรื่อยๆจนถึงมี เอ็กซ์ เอ็ม นะครับคู่ตัวก็คูณกันเป็นกำลังสองสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะได้ว่าผลคูณทั้งหมดนะครับมันก็จะต้องเป็นกำลังสองสมบูรณ์ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่ เอ ไอ ไปเรื่อยๆจนถึง เอ เจ นะครับมันมี เอ็กซ์ หนึ่ง ไปเรื่อยๆจนถึง เอ็กซ์ เอ็ม อย่างละคู่ตัวมันก็เลยอาจจะทำให้เราอยากที่จะมาพิจารณา พิจารณาให้เป็นนะฮะให้เป็นก็คือเราก็อยากที่จะมาพิจารณาจำนวน ของ เอ็กซ์ หนึ่ง ไปเรื่อยๆจนถึง เอ็กซ์ เอ็ม นะครับที่อยู่ในลำดับตั้งแต่ เอ หนึ่ง เอ สอง ไปเรื่อยๆจนถึง เอ ไอ และเราอยากที่จะรู้ว่าใน เอ หนึ่ง จนถึง เอ ไอ นี้นะครับมี เอ็กซ์ หนึ่ง กี่ตัวมี เอ็กซ์ สอง กี่ตัวไปเรื่อยๆจนถึงมี เอ็กซ์ เอ็ม ทั้งหมดกี่ตัวนะครับอ่าเราก็บอกว่า เอ่อตามนี้พิจารณาจำนวนของ เอ็กซ์ หนึ่ง ไปเรื่อยๆจนถึง เอ็กซ์ เอ็ม นะครับใน เอ หนึ่ง จนถึง เอ ไอ ก็บอกว่าให้เป็น วาย ไอ หนึ่ง ไปเรื่อยๆจนถึง วาย ไอ เอ็ม นะครับโดยที่ วาย ไอ หนึ่ง นะครับก็จะเป็นจำนวนของ เอ็กซ์ หนึ่ง ใน เอ หนึ่ง จนถึง เอ ไอ ไปเรื่อยๆจนถึง วาย ไอ เอ็ม นะครับก็จะกลายเป็นจำนวนของ เอ็กซ์ เอ็ม ใน เอ หนึ่ง ไปเรื่อยๆจนถึง เอ ไอ นะครับโดยที่ วาย ไอ เจ นะครับมันก็จะเป็น จำนวนของ เอ็กซ์ เจ ใน เอ หนึ่ง ไปเรื่อยๆจนถึง เอ ไอ นะฮะก็คือตำแหน่งแรกก็ได้เป็นจำนวนของ เอ็กซ์ หนึ่ง ใน i ตัวแรกไปเรื่อยๆจนถึง วาย ไอ เอ็ม ก็จะกลายเป็นจำนวนของ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับใน i ตัวแรกนะครับและทีนี้ก็ถ้าเกิดเราต้องการที่จะมาบอกว่า i เอ ไอ ไปเรื่อยๆจนถึง เอ เจ นะครับมันมี เอ็กซ์ หนึ่ง จนถึง เอ็กซ์ เอ็ม อย่างละจำนวนคู่ตัวมันก็จะเพียงพอที่จะมาแสดงว่า มี i น้อยกว่า j นะครับที่ทำให้ y หนึ่ง i ลบหนึ่ง modulo สอง ไปเรื่อยๆจนถึง y m i ลบหนึ่งนะครับใน modulo สอง มีค่าเท่ากับ y หนึ่ง j ใน modulo สอง ไปเรื่อยๆจนถึง y m อ่า y j m นะครับใน modulo สองนะครับซึ่งการที่ modulo สองตรงนี้ครับมีค่าเท่ากันแปลว่า x หนึ่งจนถึงอ่ะแปลว่า a หนึ่งจนถึง ai ลบหนึ่งกับ a หนึ่งจนถึง aj นะครับมันมีจำนวนของสองอ่ะมันมีจำนวนของ x หนึ่งเป็นจำนวนคู่เหมือนกันหรือเป็นจำนวนคี่เหมือนกันซึ่งมันจะทำให้เราได้ว่าในระหว่างที่เหลือนะครับก็คือตั้งแต่ ai จนถึง aj ก็จะมี x หนึ่งเป็นจำนวนคู่ตัวไปเรื่อยๆจนถึง ai จนถึง aj มี xm เป็นจำนวนคู่ตัวซึ่งมันก็จะให้ผลลัพธ์ออกมาตามต้องการนะครับอ่ะก็เดี๋ยวก็จะให้น้องๆลองทำกันต่อดูนะครับอ่าเราก็จะกลับมาดูกันต่อที่ข้อที่สามก็สำหรับในข้อนี้ครับเราก็จะมาบอกว่าทำเหมือนกับในหินก็คือก่อนอื่นก็มาบอกว่าให้ x หนึ่งไปเรื่อยๆจนถึง xm นะครับเป็นจำนวนที่แตกต่างกัน m จำนวน a หนึ่ง a สองไปเรื่อยๆจนถึง an นะครับก็คือเราก็จะสามารถบอกได้ว่า ai นะครับเป็นสมาชิกของ x หนึ่งไปเรื่อยๆจนถึง xm สำหรับ i มีค่าตั้งแต่หนึ่งจนถึง n นะครับทีนี้เราก็จะมาพิจารณาจำนวนของ x หนึ่งไปเรื่อยๆจนถึง xm นะครับใน a หนึ่งจนถึง ai อ่าพี่ก็มาบอกว่าให้ yij นะครับแทนจำนวนของ xj นะครับในจำนวนตั้งแต่ a หนึ่งไปเรื่อยๆจนถึง ai นะครับอย่างแรกเลยที่เรารู้ก็คือเราก็จะได้ว่าอ่าก็เนื่องจากว่าจำนวนของ x หนึ่งไปเรื่อยๆจนถึงจำนวนของ xm นะครับรวมกันแล้วมันก็มีค่าเท่ากับจำนวนทั้งหมดในลำดับก็คือ i ก็คือเราก็จะบอกได้ว่า y i หนึ่งบวกไปเรื่อยๆบวกจนถึง y i m นะครับมันก็จะมีค่าเท่ากับ i i นะครับมีค่าตั้งแต่หนึ่งไปเรื่อยๆจนถึง n และนอกจากนี้เราก็รู้ได้ว่าสำหรับนิยามของ j นะครับก็คือที่บอกว่าเป็นจำนวนของ xj ก็จะเป็นจริงสำหรับ j มีค่าตั้งแต่หนึ่งไปเรื่อยๆจนถึง m นะครับทีนี้เราก็จะมาทำการพิจารณา y i หนึ่ง modulo สองไปเรื่อยๆจนถึง y i m modulo สองนะฮะก่อนอื่นเลยเราก็มาดูกันว่าใน y i หนึ่งไปเรื่อยๆจนถึง y i m modulo สองตรงนี้นะครับมันมีความเป็นไปได้ทั้งหมดกี่รูปแบบนะฮะอ่ะก็เนื่องจากว่าตำแหน่งแรกนะครับเรามาพิจารณาจาก modulo สองก็จะได้ว่ามีค่าเป็นศูนย์หรือหนึ่งไปเรื่อยๆจนถึงตำแหน่งที่ m นะครับมีค่าเป็นหนึ่งหรือสองอ่ะมีค่าเป็นศูนย์หรือหนึ่งก็จะได้ว่ามันก็มีสองความเป็นไปได้ซึ่งพอเรามีทั้งหมด m ตำแหน่งและแต่ละตำแหน่งนะครับมีสองความเป็นไปได้เราก็จะได้ว่ามี m สิ่งอันดับที่เป็นไปได้ทั้งหมดสองยกกำลัง m วิธี อ่าทีนี้เราก็คือก็อยากจะมาใช้หลักรังนกพิราบเพื่อที่จะมาบอกว่ามันจะต้องมีสองจำนวนนะครับซึ่ง เราได้ว่า yi ลบหนึ่ง หนึ่ง modulo สองไปเรื่อยๆจนถึง yi ลบหนึ่ง m ใน modulo สองนะครับกับ y หนึ่ง j modulo สองไปเรื่อยจนถึง y อ่า y j m modulo สองมันเหมือนกัน ซึ่งถ้าเกิดเราอยากที่จะมาใช้หลักรังนกพิราบนะครับอ่ะก็เนื่องจากว่าเรามีความเป็นไปได้ทั้งหมดสองกำลัง m แบบดังนั้นก็แปลว่าถ้าเกิดเราต้องการความเป็นไปได้ทั้งสองกำลัง m แบบนี้นะครับเราก็ อ่าถ้าเกิดเราอยากจะบอกว่าในสองกำลัง m ความเป็นไปได้นี้นะครับมันมีสอง m สิ่งอันดับที่มันเท่ากันเราก็ต้องมีอย่างน้อยสองกำลัง m บวกหนึ่ง m สิ่งอันดับซึ่งในที่นี้สิ่งที่เราจะเห็นก็คือว่าในโจทย์ของเรานะครับเรามีเงื่อนไขที่บอกว่าสองกำลัง m น้อยกว่าหรือเท่ากับ n ก็คือเราอาจจะมีทั้งหมดสองกำลัง m ตัวพอดีก็ได้ก็เลยอาจจะทำให้ ในตอนนี้นะครับเรายังไม่สามารถที่จะมาใช้หลักรังนกพิราบได้ทันทีเพราะฉะนั้นเราจะมาแยกเป็นสองกรณีนะครับอ่ะก็บอกว่าพิจารณา สองกรณี ดังนี้ ก็มาขึ้นหน้าถัดไปกันนะครับก็มาดูกันที่กรณีแรก ก็ในกรณีที่หนึ่งนี้ก็คือว่ามันมี i นะครับที่ทำให้ m สิ่งอันดับนี้เป็นศูนย์ทั้งหมดอ่ะก็คือบอกว่ามี i ที่มีค่าตั้งแต่หนึ่งไปเรื่อยจนถึง n ที่ทำให้ yi หนึ่ง modulo สองไปเรื่อยๆจนถึง yim ใน modulo สองนะครับ มีค่าออกมาเป็นศูนย์ไปเรื่อยๆจนถึงศูนย์ทั้งหมด m สิ่งอันดับอ่ะเราก็มาดูกันครับเราก็จะสามารถบอกได้ว่า จาก เอ หนึ่ง เอ สอง ไปเรื่อยๆจนถึง เอ ไอ นะครับเราจะได้ว่ามันจะมี เอ็กซ์ หนึ่ง ไปเรื่อยๆจนถึง เอ็กซ์ เอ็ม อย่างละจำนวนคู่ตัว ซึ่งเนื่องจากเรารู้ว่าใน เอ หนึ่ง จนถึง เอ ไอ นะครับมันมี เอ็กซ์ หนึ่ง จนถึง เอ็กซ์ เอ็ม อย่างละคู่ตัวก็แปลว่ามันจะมีแค่จำนวนเดียวไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่เราบอกได้ก็คือว่า i นะครับมันมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับสองนะครับ และนอกจากนี้เราก็จะยังได้ด้วยว่าถ้าเรามาพิจารณาผลคูณของ เอ หนึ่ง ไปเรื่อยๆจนถึง เอ ไอ นะครับก็จะได้ว่าผลคูณตรงนี้ก็เนื่องจากเรามีแต่ละจำนวนอย่างละคู่ตัวเอามาคูณกันปุ๊บก็แน่นอนว่ามันก็ต้องออกมาเป็นจำนวนกำลังสองสมบูรณ์นะฮะ ก็ได้ออกมาเป็นวิธีทำของกรณีแรกก็สำหรับในกรณีที่หนึ่งนี้นะครับไอเดียของเราก็คือก็บอกว่าก็ถ้าเกิดมันมี i ที่ทำให้ คู่ m สิ่งอันดับนี้เป็นศูนย์ทั้งหมดเลยเราก็ได้ว่า a หนึ่งคูณจนถึง ai ตรงนี้ก็เป็นกำลังสองสมบูรณ์แต่ถ้าหากว่ามันไม่มี i ขึ้นมาล่ะ ก็คือถ้าหากเรารู้ว่า yi หนึ่ง modulo สองไปเรื่อยๆจนถึง yim ใน modulo สองนะครับมันไม่เท่ากับ ศูนย์ ศูนย์ไปเรื่อยๆสำหรับทุกๆ i ตั้งแต่หนึ่งจนถึง m เลย อ่ะก่อนอื่นเลยเราก็ จะได้ว่าก็ถ้าเกิดทั้ง n อันนี้นะครับมันไม่เป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เลยแปลว่าสำหรับ yi หนึ่งใน modulo สองไปเรื่อยๆจนถึง yim ใน modulo สองนะครับมันก็จะมีความเป็นไปได้ทั้งหมดอ่ะก็ตอนแรกเรารู้ว่าในแต่ละตำแหน่งเป็นไปได้ตั้งแต่ศูนย์หรือไม่ก็หนึ่งก็คือ เรามี m ตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเป็นไปได้สองวิธีก็จะได้ว่ามันมีทั้งหมดสองกำลัง m ความเป็นไปได้แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าศูนย์ทั้งหมดนะครับมันไม่ใช่หนึ่งในความเป็นไปได้นั้นเพราะฉะนั้นจึงได้ว่าจำนวนค่าที่เป็นไปได้ก็จะเหลือเพียงสองกำลัง m ลบหนึ่งเท่านั้น ก็จะบอกว่ามี สองกำลัง m ลบหนึ่ง m สิ่งอันดับนะครับซึ่งถ้าเกิดเรารู้ว่าเรามีอยู่ทั้งหมด n ของ m สิ่งอันดับนี้นะครับก็คือเรามีอยู่ n อันแต่ว่ามันมีสองกำลัง m ลบหนึ่งแบบที่เป็นไปได้และ n มันมากกว่าสองกำลัง m ลบหนึ่งเราก็จะสามารถใช้หลักรังนกพิราบได้แล้วดังนั้นเราก็เลยมาใช้โดยหลักรังนกพิราบ ก็จะได้ว่ามันก็จะต้องมีหนึ่งน้อยกว่าเท่า i น้อยกว่า j แล้วก็น้อยกว่าเท่า n นะครับที่ทำให้ y หนึ่ง i modulo สองไปเรื่อยๆจนถึง y i m modulo สองนะครับมันมีค่าเท่ากับ y j หนึ่งใน modulo สองไปเรื่อยๆจนถึง y j m ใน modulo สองนะครับซึ่งการที่เรารู้ว่า y หนึ่ง อ่า yi หนึ่งนะครับ modulo สองเท่ากับ y j หนึ่ง modulo สองแปลว่า y i หนึ่งกับ y j หนึ่งนะครับมัน congruent กันใน modulo สอง เราก็จะได้ว่าก็คือตอนนี้ครับเรารู้ว่า ตั้งแต่ a หนึ่งจนถึง ai แล้วก็ a หนึ่งจนถึง aj นะครับมันจะมีจำนวนของ x หนึ่งเป็นจำนวนคู่เหมือนกันหรือไม่ก็เป็นจำนวนที่เหมือนกันดังนั้นจึงทำให้จำนวนที่ถัดจาก ai เป็นต้นไปไปจนถึง aj นะครับก็คือตั้งแต่ ai บวกหนึ่งไปเรื่อยๆจนถึง aj มันก็จะมี x หนึ่งเป็นจำนวนคู่ตัว และในทำนองเดียวกันก็คือจะได้ว่า เอ ไอ บวกหนึ่งไปเรื่อยๆจนถึง เอ เจ นะครับมันก็จะมี เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ไปเรื่อยๆจนถึง เอ็กซ์ เอ็ม อย่างละจำนวนคู่ตัวนะครับก็บอกว่าในทำนองเดียวกันเราก็จะได้ว่า เอ ไอ บวกหนึ่งไปเรื่อยๆจนถึง เอ เจ นะครับเราก็จะมี เอ็กซ์ หนึ่ง ไปเรื่อยจนถึง เอ็กซ์ เอ็ม อย่างละคู่ตัวนะครับซึ่งพอเราเห็นว่าใน เอ ไอ บวกหนึ่งจนถึง เอ เจ นี้ครับมันมีแต่ละจำนวนอย่างละคู่ตัวแล้วก็เลยก่อนอื่นก็แปลว่ามันต้องมีอย่างน้อยสองตัวด้วยเพราะฉะนั้นแปลว่า i บวกหนึ่งนะครับมันต้องมีค่าน้อยกว่า j และทำให้เราได้ว่า เอ ไอ บวกหนึ่งคูณไปเรื่อยๆคูณจนถึง เอ เจ นะครับมันก็จะเป็นจำนวนกำลังสองสมบูรณ์ ดังนั้นเราจึงได้ว่าไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนก็ตามนะครับมันก็จะทำให้เราได้ว่ามันจะมีผลคูณต่อเนื่องในลำดับ เอ หนึ่ง จนถึง เอ เอ็น ซึ่งผลคูณต่อเนื่องเหล่านี้นะครับมันคูณแล้วออกมาเป็นจำนวนกำลังสองสมบูรณ์นั่นเองนะครับอ่าซึ่งสำหรับในข้อนี้นะครับเราจะเห็นว่าเราต้องมีการแยกกรณีซึ่งเราแยกกรณีเพราะว่าถ้าเกิดมันมีศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับมันจะจบเลยแต่ถ้าหากว่ามันไม่มีศูนย์ศูนย์ศูนย์ปุ๊บจะทำให้จำนวนความเป็นไปได้ของ m สิ่งอันดับลดลงมาหนึ่งและทำให้เราสามารถใช้หลักรังนกพิราบได้นั่นเองนะครับก็คือในบางครั้งนะครับถ้าหากว่าจำนวนนกเท่ากับจำนวนรังลองดูว่าเราสามารถแยกกรณีไหนเพื่อที่จะสรุปจบเองเลยได้ไหมและในกรณีที่เราสรุปจบเองไม่ได้ค่อยมาใช้หลักรังนกพิราบนะครับก็คือว่าถ้าหากจำนวนนก เท่ากับจำนวนรังนะครับก็อาจลองหาทางแยกกรณีดูนะครับ อ่าทีนี้เราก็จะมาดูกันต่อที่